ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Chain Wax อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ staking ของ Chain Wax กันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะเล่นเกมของ Chain Wax นะครับจำเป็นต้อง staking CPU staking net แล้วก็ซื้อ RAM ด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับการ staking ก็เหมือนการจ่ายค่าแก๊สนี่แหละครับ แต่เพื่อนๆสามารถ unstake ออกตอนไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ เรามาดูวิธีการทำต่างๆ กันดีกว่านะครับ วิธีการแรกนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่ staking reward นะครับ แล้วก็เลือกไปคำว่า stake more token นะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ก็คือ CPU Net แล้วก็ RAM นะครับ เพื่อนๆสามารถ stake ได้ 2 อย่างก็คือ CPU กับ Net นะครับ โดยวิธีการ stake นะครับ เพื่อนๆก็แค่เลือกตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ว่าจะ stake อะไรนะครับ เช่น stake CPU ก็เลือก CPU stake net ก็เลือก net นะครับ ซื้อ RAM ก็กดซื้อ RAM ได้เลยนะครับ วิธีการ stake ก็ง่ายๆครับ เพื่อนๆใส่จำนวนไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 100 wax นะครับ แล้วก็กด stake ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการ staking นะครับ ก็จะขึ้นตรงหน้าต่างนี้นะครับ total stake นะครับ ก็จะเป็น 300 wax 400 wax ตามที่เพื่อนใส่เข้าไปเลยนะครับ ส่วนเน็ตนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆทำธุรกรรมใน Algo Exchange นะครับ ก็ stack net ไว้หน่อยก็ดีนะครับ สัก1 wax นะครับ ส่วน RAM นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องซื้อพื้นที่ในการเก็บ NFT ของเพื่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมี NFT เยอะนะครับ ก็ต้องซื้อ RAM ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมี NFT ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็แค่สัก1 wax 2 wax ก็พอละครับ ส่วน CPU นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเล่นเกมที่มีการทำธุรกรรมเยอะๆนะครับ แนะนำว่าควร stack เก็บไว้เผื่อเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมบางเกมนะครับทำธุรกรรมเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ต้อง stack ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะพอในการทำธุรกรรมแต่ละวันนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับวิธีแรกนะครับ วิธีต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่ DApp นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนเข้าไปที่ Wax Box ตรงนี้นะครับเมื่อเพื่อนเข้ามาที่ Wax Box เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนกดคำว่า Login ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกด Login นะครับให้เลือก Cloud Wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันให้เรียบร้อยเลยนะครับแอปพูอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเลือกคำว่า wallet ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนเลือก wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเลือกคำว่า stake CPU แล้วก็ net นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเพื่อนๆสามารถ stake CPU ของเพื่อนๆเองก็ได้นะครับ หรือว่าต้องการ stake ให้คนอื่นก็ได้นะครับสำหรับพ่อค้าคนไหนนะครับที่ต้องการจะปล่อยเช่า CPU นะครับ โดยวิธีการ stake ให้ตัวเองนะครับเพื่อนๆก็ใส่ account ของเพื่อนเองนะครับตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เพื่อนต้องการ stake นะครับ อันนี้จะเป็นจำนวน CPU ที่เพื่อนต้องการ stake ให้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นต้องการ stake 100 ใช่ไหมครับ ก็ใส่ 100 ไปเลยนะครับ แล้วก็กด stake ตรงนี้นะครับ หรือเพื่อนๆต้องการ stake net นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด 1 ได้เลยนะครับ แล้วกดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะ stake ให้คนอื่นนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน account ตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Kwai Channel นะครับ นี่นะครับก็เปลี่ยนเป็น Kwai Channel นะครับ แล้วก็มันจะเป็นประมาณว่า stack 100 wax กับ 1 เน็ตให้ Kwai Channel นะครับ ต่อไปนะครับวิธีการ unstack นะครับ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ stack ให้คนอื่นนะครับก็จะมี Account เพิ่มมากขึ้นตรงนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกนะครับแล้วก็ใส่จำนวนที่เพื่อนต้องการ unstack ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนะครับกด unstake เมื่อไหร่นะครับมันจะติดระยะเวลา cooldown อยู่ที่ประมาณ 3 วันนะครับก็คือหลังจากที่เพื่อนกด unstake ต้องรอ 3 วันนะครับเพื่อนๆถึงจะรับเหรียญ WAX คืนเข้ามาสู่กระเป๋า WAX Cloud Wallet ของเพื่อนๆนะครับก็กด unstake ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับว่าไอ้ตรง 100 ที่เรา unstake ออกมานะครับจะเหลือระยะเวลาเท่าไหร่นะครับโดยการกดคำว่า refund ตรงนี้นะครับก็ชื่อรายละเอียดต่างๆเข้ามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง unstake ให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลอง unstake สัก 10 WAX แล้วกันนะครับ ลองดูเลยนะครับ กดทำธุรกรรมให้เรียบร้อยเลยนะครับ กด approve นะครับ เมื่อกี้มันขึ้น success แล้วใช่ไหมครับก็มาดูที่หน้า refund นะครับนี่นะครับเรา unstake นะครับจำนวน 10 WAX เวลาตี 1:33 นะครับก็จะติด cooldown อยู่ที่ประมาณ 260,000 วินาทีนะครับก็ประมาณ 3 วันนะครับ เพื่อนๆจะได้รับอีกทีก็คือวันนี้นะครับ 21 เวลาตี 1:33 นะครับซึ่ง 10 WAX นี้นะครับจะเข้าไปสู่ในกระเป๋า WAX Cloud Wallet ของเพื่อนๆเองเลยนะครับแต่ถ้าหากนะครับเพื่อนๆถอนออกมาแล้วไม่พอนะครับเพื่อนๆกด stake ใหม่ได้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับ10แล้วกด stake ไปนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับมันก็จะไปหักกับตรง refund เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งผม stake 10 ใช่ไหมครับ success เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับตรง refund ก็จะหายไปนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับลอง unstake ออกมาแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าหากมันไม่พอนะครับเพื่อนสามารถ stake กลับไปใหม่ได้นะครับมันก็จะเอาตรง WAX ที่เพื่อนๆนะครับ unstake ออกมาไป stake ก่อนนะครับไม่ใช่เอา WAX ที่อยู่ในกระเป๋าของเพื่อนมา stake ก่อนนะครับก็คือจะเอาตรง refund เนี่ยแหละครับมา stake ให้เราก่อนนะครับซึ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่คนไหนต้องการที่จะทำการปล่อยเช่า CPU นะครับก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าหากไม่กล้าคอมเมนต์นะครับสามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย